สวัสดีครับผมแอดบิ๊กนะครับ ไม่ได้ ทำสูตรลง YouTube มาหลายงวดแล้วนะครับอันนี้ พอจะมีเวลาว่างๆนะครับก็เลย ทำสูตรให้ชมนะครับเป็นสูตร ของงวดวันที่16มีนา2565นะครับเป็นสูตร2ตัวบนตรงๆนะครับ25ชุด สูตรบนตรงนะครับ16มีนาคม2565สูตรนี้ที่ผมจะลงนะครับมันเป็นสูตรที่ว่าเดินมาแล้วประมาณที่ผมหาเจอนะครับ มันเดินมาแล้วประมาณ20กว่างวดนะครับแต่ว่าผมจะทำให้ดูแค่5งวดนะครับ สูตรก็คือ เอารางวัลที่1นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่งวด639235นะครับ6 6 3 9 6 3 9 2 3 5นะครับ สูตรก็คือ ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับ แล้วก็หลักพันนะครับบวกกัน เนี่ยนะครับ3บวก9นะครับ ก็จะได้เท่ากับ12นะครับ12แล้วก็เอาตัวหลัง2นะครับ มาเพิ่มแต้มหนึ่งก็เป็น เพิ่มแต้มหนึ่งก็เป็น3นะครับ เนี่ยครับ3บวก9เท่ากับ12เอามาเพิ่มแต้มหนึ่งก็เป็น3นะครับเขาก็เอามาลง3 4 5 6 7 แล้วก็ ต่อด้วยต่อเลยนะครับ8 9 0 1 2ผลที่ออกนะครับต่อจากงวด235นี่นะครับมันก็จะออก068นี่นะครับ ตรงๆนะครับนี่ครับ6 8ต่อไปนะครับ งวดที่ต่อจาก235นะครับก็เอารางวัลที่1เหมือนเดิม รางวัลที่1ก็คือ819068นะครับ8 1 9 0 6 8นี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาหลัก หมื่นบวกหลักพันนะครับ1บวก9ครับ0 0เพิ่ม1แต้มก็เป็น1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ผลงวดที่ออกก็คือ159นะครับ159นะครับ5 9นะครับตรงๆนะครับสูตรนี้ หลัก หมื่นบวกหลักพันนะครับสูตร บวก1คงที่ ต่อไปนะครับ ก็เอารางวัลที่1เหมือนเดิมครับ8 8 0 1 5 9หมื่นพัน8บวก0เท่ากับ8เพิ่ม1แต้มก็เป็น9นะครับ9 0 1 2 3นะ5ตัวนะครับ ต่อเลยครับ4นะครับ3แล้วก็ต่อเป็น4เลย5 6 7 8ผลงวดที่ออกต่อจาก159ก็จะเป็น308นะครับ นะครับ08เป็นสูตรเดี่ยวนะครับคือแบบว่า มาได้ทั้ง มาแบบตรงๆนะครับหลักสิบ5ตัวแล้วก็หลักหน่วย5ตัวนะครับมาตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ต่อไปงวดที่ ต่อจาก159นะครับ944 308 944 308นะครับต่อจาก159นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้หลักหมื่น บวกหลักพันนะครับ4บวก4เท่ากับ8 8เพิ่ม1แต้มก็เป็น9นะครับ นะครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7 8เลขที่ออก ต่อจาก308นะครับก็คือ597นะครับ597นี่ครับตรงๆนะครับ97ต่อไปนะครับเอารางวัลที่1ครับ งวดที่ต่อจาก308นะครับ ก็เป็น0 9 8 5 9 7เอาหลัก แสนบวกหลักพัน หมื่นบวกหลักพันเหมือนเดิมนะครับ9บวก8เท่ากับ7 7เพิ่ม1แต้มเป็น8นะครับ8 9 9 0 1 2 3 4 5 6 7งวดที่ออกต่อจาก597นะครับ ก็คือ905นะครับ905นี่ครับตรงๆ05ต่อไปนะครับงวดที่ต่อจาก597ก็เลขก็ออก รางวัลที่1นะครับ0 6 1 9 0 5นะครับคืองวดที่แล้วนะครับที่ออก05บน ก็เอา หลัก หมื่นบวกหลักพันเหมือนเดิมนะครับ6บวก1เท่ากับ7 7เพิ่ม1แต้มก็เป็น8นะครับ8 9 0 1 2ครับ ต่อเลยครับ3 4 5 6 7ตรงนี้นะครับจะเป็นหลักสิบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ทีนี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะจับ25ชุดให้ดูก่อนนะครับว่ามันได้อะไรบ้าง ก็เป็นหลัก10นะครับ8นะครับ8 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7ต่อไปนะครับ9หลัก10นะครับ93 94 95 96 97ต่อไปหลัก10 0นะครับ03 04 05 06 07ต่อไปหลัก10 1นะครับ13 14 15 16 17ต่อไปหลัก10 2นะครับ23 23นะครับ2 4 25 26 27ทีนี้ความน่าจะเป็นนะครับ นี่ครับ090มันจะอยู่ที่หลัก10 890นะครับเน้นไปเลยนะครับ890หลัก10นะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับก็จะมี5 6 7นะครับ เป็น8 8 5 8 6 8 7ตัวที่เด่นนะครับ8 5 8 6 8 7 9 5 9 6 9 7นะครับ แล้วก็05 06 07แค่นี้นะครับสูตรตรงๆเดินมานะครับทั้งหมด20งวดนะครับแต่ว่าทำให้ชมแค่5งวดนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับ25ชุดตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ เอาไปซื้อ สลากสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ให้เอาไปซื้อ การพนัน ใต้ดินที่ผิดกฎหมายนะครับ เผื่อเราสนับสนุน รัฐบาล เผื่ออาจจะฟลุกถูกรางวัลที่1ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ กดติดตามและ ท่านที่ว่า เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้ ถูกนะครับ ผมก็ไม่บางทีผมก็ไม่ว่างลงครับงานยุ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ